ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ผมมีข่าวร้ายจะมาบอก ซึ่งข่าวร้ายนั่นก็คือ บรรพบุรุษของเรานั้นเสียชีวิตเรียบร้อย บรรพบุรุษของเรานั้นได้เสียชีวิตและสำหรับการที่เรากำลังจะล้างตู้ปลาอยู่ มีแต่ฝนตก เสียงฝนตกเป็นเอฟเฟกต์ บรรพบุรุษที่อยู่ถึงสามเดือน สามเดือนสำหรับกุ้งนั้นมันถือว่านานเป็นบรรพบุรุษเป็นสามปี ก็เชิญแสดงความเสียใจนะโมตัสสะ สาธุไม่มีอะไรจะคอมเมนต์เลยแด